ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ
เว้นเพียอยู่ตั้งหลายปียังได้นี่โน่ปีต่อปีปี
ใครฉลาดสุด
หนูฉลาดสุดค่ะ
มีแค่4ตัวเหรอ
ใคร
เนี่ย
ใครซื่อสุด
ของหนูไม่มีกระบังหน้าทำไม
อ๋อมันจะ
กระบังหน้า ลงมาขนาดนั้นมันจะหลุดแล้วเนี่ย
เนี่ยมันต้องขึ้นอย่างนี้ป่ะ
ถามพี่ฟ้าได้ อากาศก็รับวิตามิน นิดนึงนะคะ
สุดจะปึ้ง
ได้ข่าวว่าวันนั้นมีใครจะเป็นลม
ใคร ใคร ใครคะอย่าร้อนตัวอย่าร้อน ร้อนตัวสุดๆใครไม่มีจริงๆค่ะ
วัน
นี้กินข้าวมายังคะกินเรียบร้อยค่ะแข็งแรงมากกินข้าววันนั้นไม่กินข้าว
ก็ว่าชุดมันหด
เขากลัวคนเป็นลมอีก แรงเกิน อาจจะไม่เข้าอะไรนะอาจจะไม่ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมดูนะคะลักษณวงค์ ลักษณวงศ์มีรอเรือด้วย
รัก
มีได้มุสาวาปืน
ไหนซู
กล้องซูได้กล้องมีได้มุสาวาปืน เอาคำสัน แมนแมนเตะบอลดิ นี่ผมแมนแมนเตะบอลครับนี่ผมแมนเตะบอลครับผมกระเทพมีกระเป๋าด้วย แมนแมนจัดสี
เขาสร้างให้ผมโดยเฉพาะ
เขาจะให้ผมโดยเฉพาะมีกระเป๋า นี่เราใส่สิ่งนี้มาเขาอวด
ไหน
อะไรอ่ะ ไปนะ
ไปดีกว่าปึ้งปึ้งไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เจลลี่ bye bye ก่อน bye bye ก่อนเจลลี่ปึ้งอ่ะ ได้ดู TikTok ป่ะมีได้มุสาวาปึ้งเลย
เออเคยดู
ทำตามนี่ทำพี่ฟ้าดูพี่ฟ้าทำมีได้มุสาวาปึ้ง คำฉันปึ้งเลยนะ
เออไม่กล้า
ทำไมไม่กล้า
โจ
บางเล็กนี้
เราจับแกเนี่ยสุดท้ายก็จับมือเขาสิ
ก็ได้
เล่นเดียวเล่นเดียว
อเวนเจอร์
ไปไง ยังไม่ถึง
อยู่ตรงหญ้านี้
ถึงหญ้า มายิน เลยไปหน่อยเลยกอหญ้าไปหน่อย
อีกนิดของนั่นก็หน่อย
นั่นแหละเลยกอหญ้าไปหน่อยนั่นแหละ
ตรงนี้
จำกอหญ้าไว้นะ
ไป
มีหน้าล่ะเราขาดเกิน
อะไร
สะบัดทีนึง
มาทำอะไร
ปึ้ง ผู้จัดกันสุดๆพี่ฟ้าไงหน้ามา
ฟ้ามาอยู่นี่ก่อน
เดินออกไป
กัน
อะไร
จะโดนลุม จะโดนลุมจะโดนลุม
เจ้าแม่
ใกล้แล้วใกล้แยกทางแล้วก็แบบคนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันนานแล้วมันก็มีช่วงที่ รักกันช่วงที่เกลียดกัน
ถ้าองค์นึกหัวถึงเวลาแล้วก็
ไปไหนก็ไป
วันไหนพูดตรงนี่ไม่ใช่หนู
วันดีสามวันดีสี่วันไข้เราไม่อยู่เมืองมยุราก็แปรพักไปอยู่กับคนอื่น
ก็ในเมื่อว่า องค์นึกหัวจะไม่อยู่
วันนี้อยากกินอะไรครับพี่บอกดีๆก็ได้นะฮะ
เมื่อกี้พูดอะไรสี่ตัวตัวอะไร
ไม่ได้บอกว่าเฮีย ครับเหล่าเฮีย บอกว่าเดี๋ยวก่อนทำแผลก่อนเฮีย
โอเคไม่มีอะไรแล้วไป
ไม่รอ
เอาขอโทษแทนพี่ปืนด้วยครับไหนๆ
ไม่รอให้ก่อน
ไปหมดแล้ว
สมน้ำหน้า คิดจะหักหลังข้าสินะ นั่งเรือ
โอเคต่อไป
แต่ว่ามันยัง
เสียงดังแบบ
จริงเจ้า
พูดถึงเราอยู่เหรอ
พูดถึงเราอยู่เหรอ
พันจ้อย
แม่เธอมาอีก
ก็มาก่อนจ้อย
พันเกียกไม่
กอดเข่านั่งกอดแหม
พันเกียกไม่น้ำจ้อย
พอรถ
โอ้ยตรงพอดีเลย
พอรถทรงพระที่ชนงดงาม
ฮะช้างชนหรือพระเจ้าค่ะ
ชนช้างหรือพระเจ้าค่ะ
ใช่
ลุกได้ยัง
หันไปใช่
ได้ครับก็ลุกไปอยู่ข้างนี้
ใช่
จ้ะแม่เมื่อยจะไปเซไปโดนพระเขาอีก
หันหน้าเข้าหากันเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยชนช้าง
เอาเลิก
จ้อย
เอาเลิก
แม่ลำจ้อย
จ้อยเดี๋ยวเอาจริงๆจริงเหรอพี่เลี้ยงจริงเหรอ
เออเนียน
ทำยังไงอะ
เนียนแค่นี้แหละ
แม่ลำเจียกพานจ้อย
เออแก้ว
แม่ลำเจียกพานจ้อยจ้ะ ไม่ถูกหวยเลยไม่ถูกหวย ใช่จ้ะ
พ่อรถทรงไม่ทอดทิ้งพวกเราพ่อรถทรงทุบช่วย โปรมาช่วยพวกเราแล้ว โปรรีบพูด
ตุ้ยมันไป
เอารถส่งมาช่วยพวก
ให้ไอ้ปอแบกไอ้ปอไปยิงตะเกียง
ระวัง ปล่อยทีได้ไหม ปล่อยทีได้ไหม
ถ้าเล่นอันนี้ได้นะแจ๋วเลยเนี่ย น้ำตาคอยิ้มยิ้มทั้งดีใจทั้งกลัว
วันที่คนผิดจะต้องรับโทษของตัวเองสักที
ยิ้มกลัว
น้ำตาคอย
ลูกจะทวงคืนทุก
ลงถ่ายแล้วนี่ บรรยากาศ สดชื่น เต็มไปด้วยป่าไม้ อุณหภูมิน่าจะประมาณ 22 องศานะฮะในขณะที่ตอนนี้เดือนเมษา บอกเลยเย็นสบายมาก ไหมนี่ถอดเสื้อหนาวกันไหมฮะ หนาวกันหรือเปล่า โอ้หนาว
ไม่ได้ครับ
หนาวจับใจเลยใช่ไหม
จับเลยพี่
หนาวยันตับเลยใช่ไหมเกือบแตกแล้วอีกนิดเดียว
สั่น
สถานไม่มีเลยสักหยด
กระจายวิ่งหนีเลยทหารก็
ได้
กระจายกระจาย
ล้นไงล้น ไป
กรีดด้วยนะ
ทหารรองาน
นี่อ่ะ นี่หมอนนี่
กระดาษพอดีเลย
ฮะหมอนพอดีเหรอ
พอดีแล้ว
แกมาแกเร็ว
อากาศไม่ได้ร้อนเลยครับ เย็นสบาย ลมพัดเย็นดี
ขอเข้ามานักแสดงหน่อย
ลมพัดเย็นดี
ร้อนไหม
มันคือเบอร์หูเย็นครับ เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลย
เอาไปให้เคี้ยวไปตาม
เจ้าพวกยักษ์มันช่างกล้าและอวดดี เดี๋ยวกูจะไล่ตีให้ลาบเป็นหน้ากอง ยังไม่รู้ท้าวพมทัตผู้พยองแล้วเจ้า ก็จะต้องแพ้พ่ายในบัดดล เขาตอกแตกตรึงตรึง
กดจับได้ยัง
จบ